สวัสดีค่ะ ฝ่ายทรัพยากรมนุษย์ ขอแจ้งข้อมูลเกี่ยวกับภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อให้คุณครูทุกท่านเตรียมความพร้อมก่อนการยื่นภาษีตามกฎหมายกำหนดค่ะ ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาคืออะไร คือภาษีที่จัดเก็บจากบุคคลทั่วไปที่มีเงินได้ ไม่ว่าจะเป็นประเภทใด ชนิดใด ถ้าไม่มีกฎหมายยกเว้นให้ก็อยู่ในข่ายต้องเสียภาษี แล้วใครมีหน้าที่เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาบ้าง ตามกฎหมายประมวลรัษฎากรกำหนดให้บุคคลธรรมดาที่มีเงินได้ มีหน้าที่ต้องเสียภาษี โดยได้กำหนดหน่วยภาษีเงินได้ไว้ ได้แก่ หนึ่ง บุคคลธรรมดาและผู้ถึงแก่ความตาย สอง ห้างหุ้นส่วนสามัญที่มิใช่นิติบุคคล สาม คณะบุคคลที่มิใช่นิติบุคคล สี่ กองมรดกที่ยังไม่ได้แบ่ง การคำนวณภาษีเบื้องต้นคือ นำรายได้ที่คุณครูได้รับตลอดทั้งปี มาหักด้วยค่าลดหย่อนและสิทธิประโยชน์ต่างๆ ก่อนคำนวณภาษีที่ต้องชำระจริงตามอัตราฐานภาษีที่กำหนดค่ะ เงินได้พึงประเมินคือ เงินได้ที่กฎหมายบังคับ ให้เราต้องเอามาเสียภาษี ซึ่งโดยทั่วไปแล้ว เงินได้ที่เราได้รับจะเป็นเงินได้พึงประเมินแทบทั้งสิ้น เว้นแต่จะมีกฎหมายเขียนเอาไว้อย่างชัดเจนว่า เงินได้ก้อนนั้น เป็นเงินได้ที่ได้รับการยกเว้นภาษีค่ะ ยกตัวอย่างการคำนวณ รายได้ทั้งปี สามแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท โดยคิดจากเงินเดือน สองหมื่น บาท เงินพิเศษ ห้าพัน บาท และเงินพิเศษเสา หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท หักค่าใช้จ่าย หนึ่งแสน บาท หักค่าลดหย่อน หกหมื่น บาท รวมรายได้ก่อนคิดภาษี หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท จากจำนวนนี้ได้รับการยกเว้นภาษีตั้งแต่ หนึ่ง บาท ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ยอดที่ต้องนำมาคำนวณภาษีคือ สี่พันสี่ร้อย บาท คูณด้วยอัตราภาษี ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับภาษีที่ต้องชำระ คือ สองร้อยยี่สิบ บาทค่ะ คุณครูสามารถใช้สิทธิประโยชน์ในการลดหย่อนเพื่อช่วยลดภาระภาษีได้ เช่น ค่าลดหย่อนคู่สมรสและบุตร ค่าเบี้ยประกันชีวิตและประกันสุขภาพ การซื้อกองทุน อาร์ เอ็ม เอฟ และ เอส เอส เอฟ ดอกเบี้ยเงินกู้เพื่อที่อยู่อาศัย เงินบริจาค รวมถึงนโยบายภาครัฐค่ะ สำหรับครูบรรจุจะมีรายการเงินได้ที่ได้รับการยกเว้น คือเงินสะสมกองทุนสงเคราะห์ครูโรงเรียนเอกชน โปรดตรวจสอบหลักฐานการลดหย่อนให้ครบถ้วนก่อนดำเนินการยื่นแบบภาษีนะคะ โดยปกติ ทางโรงเรียนจะจัดเตรียมหนังสือรับรองการหักภาษีณที่จ่าย หรือ ห้าสิบ ทวิ ให้กับคุณครูทุกท่าน โดยสามารถรับเอกสารฉบับจริงที่ธุรการตามวันที่กำหนดค่ะ คุณครูสามารถตรวจสอบภาษีของตนเองได้จากแอปพลิเคชัน HumanSoft โดยไปที่มุมขวาล่าง เลือกภาษี เลือกลดหย่อนภาษี ระบบจะแสดงรายการ หากมีรายการลดหย่อนภาษี กดเครื่องหมายบวก คุณครูสามารถบันทึกค่าลดหย่อนต่างๆ ที่ตนเองมี แล้วกดบันทึก ข้อมูลจะถูกนำมาคำนวณภาษีเบื้องต้นค่ะ คุณครูสามารถยื่นแบบแสดงรายการภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเมื่อใด กำหนดเวลายื่นคือช่วงเดือนมกราคม ถึงมีนาคม ของปีภาษีถัดไป สามารถยื่นแบบแสดงรายการได้ด้วยตนเอง ที่สำนักงานสรรพากรพื้นที่สาขา หรือทางเว็บไซต์ของกรมสรรพากร ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช อย่าลืมยื่นภาษีกันนะคะ เพราะหากไม่ชำระในกำหนดเวลา หรือชำระไม่ถูกต้อง จะมีเบี้ยปรับและเงินเพิ่มอีกร้อยละ หนึ่งจุดห้า ต่อเดือน หากกรณีเจตนาละเลยไม่ยื่นแบบเพื่อเป็นการหลีกเลี่ยง มีโทษปรับไม่เกิน สองแสน บาท หรือจำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปี หรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ อย่าลืมเตรียมเอกสารและยื่นแบบแสดงรายการภาษีกันนะคะ ขอบคุณค่ะ